โป๊ะแตก สายสืบตรวจไรเดอร์ แท้จริงคือคนขายน้ำแถววัดไร่ขิง เมื่อคืนที่ผ่านมา เกิดเรื่องร้อนแรงและดุเดือดในพื้นที่ เมื่อชายคนหนึ่งอ้างตัวเป็นสายสืบเข้ามาตรวจไรเดอร์ในระหว่างปฏิบัติงาน แต่แฟนเพจจับโป๊ะแตกทันที พบว่าแท้จริงแล้วเขาเป็นเพียงพ่อค้าขายน้ำแถววัดไร่ขิง เรื่องนี้สร้างความโกรธเคืองให้กับไรเดอร์อย่างมาก เพราะไม่เข้าใจว่ามีคนทำแบบนี้ได้อย่างไร แล้วสังคมจะอยู่กันอย่างไร หลังจากเรื่องแดงขึ้น กลุ่มไรเดอร์ได้รวมตัวกันอย่างเข้มแข็ง และกำลังเตรียมเคลื่อนไหวไปตามหาตัวชายคนนี้ เพื่อเรียกร้องความยุติธรรม และป้องกันไม่ให้เหตุการณ์ลักษณะนี้เกิดซ้ำ เจ้าตัวจึงต้องระวังตัวให้ดี เพราะไม่รู้ว่าการเคลื่อนไหวครั้งต่อไปจะรุนแรงขนาดไหน เรื่องนี้เป็นเครื่องเตือนใจสังคมว่า การแอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่ หรือสายสืบเพื่อสร้างความหวาดกลัวกับผู้อื่นนั้น ถือเป็นพฤติกรรมที่ไม่ถูกต้อง และผลลัพธ์มักกลับมาสู่ตัวเอง ติดตามเพจเพื่ออัปเดตทุกความเคลื่อนไหวของเหตุการณ์นี้อย่างใกล้ชิด ข่าวนี้ยังไม่จบ และยังมีความร้อนแรงต่อเนื่องให้ติดตามต่อ
ไม่ ผมต้อง
พี่ทำถูกต้องถามเองเฉยๆ
ไม่
ไม่ได้ขอตรวจค้นอะไรเอง
โอ้ อยู่ดีๆ พี่ก็วนกลับมา
แล้วกูผิดอะไร กูถามมึงเนี่ย
อะไร
ผิดอะไรที่มาถามเอง
ผมไม่ได้ว่าพี่ผิดอะไรเลย ผมแค่
เดี๋ยวมึงจอดนะ เดี๋ยวจะเรียกแกร็บมาให้ดูเป็นตัวอย่าง มึงไม่มีถุงในท้ายแล้วมึงส่งของยังไง
อะไรของพี่
ไหนดูแอปแกร็บดิ
นี่ผมเปิดให้ดูแล้วเมื่อกี้ของผมเนี่ย งานผม
เปิดมาดู ไม่ต้องมาวิดีโอกูหรอก กูทำงานถูกต้อง
ไม่ ผมต้อง
ทำไมอ่ะ
ผมต้องปกป้องตัวเอง ไม่ ผมไม่ได้ว่าพี่
แล้วกูทำอะไรมึง
ผมไม่ได้ว่าอะไรพี่
กูทำอะไรมึงเปล่าเนี่ย แล้วมึงวิ่งแกร็บไงไม่มีถุงในท้าย กูแค่ถามมึงสงสัย มึงจะให้เรียกสายตรวจมารับไง เอาไง
แล้วแต่พี่เลย ผมไม่ได้ทำอะไรผิดอยู่แล้ว
มึงวิ่งแกร็บไงไม่มีถุงท้ายแล้วมึงใส่ตะกร้ามึงส่งลูกค้าไงอ่ะ กูก็ไม่สั่งมึง กูพูดถูกกับมึงไหม มึงอัดวิดีโอเลย
เนี่ยผมก็อัดอยู่แล้ว แต่ว่า
มึงวิ่งแกร็บไงไม่มีถุงท้าย มึงใส่ตะกร้า กูก็ไม่แดกมึงหรอก แล้วมึงวิ่งถูกต้องไหมเนี่ย มึงวิ่งแกร็บเถื่อนเหรอ